สวัสดีค่ะ เจี๊ยบตี๋รถสวยค่ะ วันนี้พามานอกสนามนิดนึง พอดีว่ามีอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะคะ อยากให้ดูแบบว่าสดๆเลยว่ารถที่เราประมูลมาเนี่ยเป็นสภาพเป็นแบบไหนนะคะ ก็อยากให้ดูคร่าวๆไปก่อนเนาะว่าวันนี้ที่เข้ามาเลย แต่ก่อนที่จะพามาชมนะคะ เจี๊ยบขอฝากช่อง YouTube ของเจี๊ยบเองนะคะ เป็นช่องรถมือ2ฟรีดาวน์ by เจี๊ยบนะคะ คือช่องนี้เลย ก็คือเป็นช่องใหม่ของเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบเปิดช่องเป็นช่องส่วนตัวของตัวเอง ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าให้เลยเนาะก็วันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยรถเข้าใหม่ของเรานะคะ ที่เราประมูลเข้ามานะคะ จะเป็นรถที่ไม่ชนมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูรูปสดๆที่รถที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิตซูมาสด้านิสสันนะคะโตโยต้าหรือแม้กระทั่งเชฟนะคะ ก็เข้ามาใหม่นะคะ4ประตูหรือเห็นข้างหลังไกลๆนู้นเลยนะคะ ก็เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะคะเชฟ4ประตูตัวเตี้ยนะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ก็เตรียมรอชมรถเข้าศูนย์ เช็คสภาพเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพามาให้ชมกันเนาะแต่บอกคร่าวๆก่อนค่ะ ก็ที่เข้ามาใหม่ก็จะมีคันนี้เป็น Ranger 4ประตูนะคะ แล้วก็จะมี Fortuner นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่คันนี้เป็นปี 12 นะคะ ให้ดูเนาะว่าสภาพรถที่เข้ามาเนี่ยคือของเราเนี่ยมีการรับประกันอยู่แล้วนะคะ ว่ารถของเราเนี่ย ไม่ชนหนักไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่แท้อย่างแน่นอนนะคะ เราการันตีอย่างชัดเจนในใบซื้อขายเลย ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยดูรถเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพรถเกรด A อยู่แล้วแน่นอน นอกจากนี้ยังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายให้คุณลูกค้าครบเครื่องเลยเรียกว่าออกรถไปเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนฉุกเฉินไดชาร์จไดสตาร์ทเสียขึ้นมานะคะ ต้องจอดอู่เข้าศูนย์ต้องซ่อมนะคะ ก็มีเงินชดเชยให้ และที่สำคัญนะคะ มีฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงนะคะ ครอบคลุม 77 จังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอุ่นใจกันเลย ไปเที่ยวไหนนะคะ หรือว่า จะเดินสายทำมาหากินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถหัวเดียว รถแคบรถ4ประตู เรียกว่าเราดูแลฉุกเฉินให้ลูกค้าเนี่ย 24 ชั่วโมงเลย เป็นแพ็กเกจเสริมนะ ที่ดูแลให้คุณลูกค้าโดยเฉพาะเลย ฉะนั้นนะคะ การรับประกันเนี่ยสุดคุ้มมากๆ และก็โปรโมชั่นนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็คือค่างวดของคุณลูกค้าเนี่ยในปีนี้เราผ่อนให้นะคะ คือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องผ่อนเองเลย ถ้าค่างวดอยู่ที่ 72 งวดในปีนี้คุณลูกค้าก็จะเหลือนะคะ ประมาณอยู่ที่ 69 งวดนะคะ ก็ฉะนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้อยู่นะคะ เจี๊ยบแนะนำเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษเลย ที่สำคัญจองรถจากไฟแนนซ์ลูกค้าก็ไม่ต้องใช้เงินเนาะและที่สำคัญตอนนี้ได้สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำด้วยอีกหนึ่งเส้นนะคะ ฟรีๆกันไปเลย เรียกว่าฟรีทุกอย่าง จองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินเนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าบางที่เนี่ยอาจจะมีการเรียกเก็บเงินจองแล้วแต่ถ้าเรื่องไม่ผ่านเนี่ยก็จะคืนเงินให้ลูกค้า ฉะนั้นมาจองรถที่ตี๋รถสวยนะคะ ไม่ต้องเตรียมเงินมา เพราะว่าเราไม่มีการเรียกเก็บใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่มีการเรียกเก็บ ฉะนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีให้อยู่แล้วนะคะ เจี๊ยบการันตีให้เลยนะคะ ก็เพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็อันดับแรกเลยขอลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ หรือไม่ติดแบ็คลิสต์นั่นเองนะคะ ถ้าติดเจี๊ยบแนะนำให้เป็นคนกู้ร่วมนะคะ คนกู้ร่วมหมายถึงว่าคนซื้อหลักจะต้อง เครดิตดี หรือประวัติใสๆนะคะ ที่ทำงานโรงงานบริษัท ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยเนาะและที่สำคัญเนี่ยโดยทั่วไปเลยลูกค้าที่ไม่ติดเครดิต ก็เพียงแต่นะคะทุกอาชีพ คืออันดับแรกเลยเนี่ยคือทุกอาชีพที่มีประวัติการผ่อนบ้านนะคะ ผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตก็คือผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ จะต้องไม่มีล่าช้านะคะ ในช่วงนี้ก็ได้รถออกรถฟรีนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ พร้อมวันรับรถเนี่ยเราฟรีประกันภัยภาษีพรบให้คุณลูกค้าครบถ้วนอยู่แล้ว ฉะนั้นลูกค้าที่มีเครดิตหรือประวัติใสๆแต่จะต้องเป็นพนักงานโรงงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจเท่านั้นนะคะ ที่จะได้สิทธิ์ออกรถฟรีดาวน์ส่วนอาชีพอื่นๆนะคะ ที่ไม่มีเครดิต แบบว่ารับสดค้าขายรับเหมานะคะ ที่ไม่เคยแบบมีประวัติการผ่อนมาเลยเนี่ยก็จะต้องมีงบดาวน์นะคะเจมแนะนำอยู่ที่ประมาณ 10%ของราคารถนะคะ ก็วันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตแล้วอยู่ในเงื่อนไขนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นกับโชว์รูมตี๋รถสวยไปง่าย ๆ เลย ถ้าลูกค้าเนี่ยไปออกป้ายแดงนะคะ อย่างน้อยคุณลูกค้าก็จะต้องดาวน์อยู่ที่ 5%อยู่แล้วเนาะขั้นต่ำเลย แต่ที่เนี่ยของเราเนี่ยการรับประกันก็สุดคุ้มแถมในเรื่องของ โปรโมชั่นก็โหเรียกว่าสุดคุ้มสำหรับปีนี้เลยก็ว่าได้ ฉะนั้นลูกค้าที่กำลังมองหารถในช่วงนี้นะเจี๊ยบว่ามันสุดคุ้มมากๆเลย แล้วที่สำคัญรถของเรานะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะคะ แบรนด์หลัก Isuzu Toyota นะคะ แบรนด์รอง Nissan หรือ Mazda Ford นะคะ ก็ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ก็ฟรีดาวน์ทุกคันนะคะ ตามที่ลูกค้าเข้าหลักเกณฑ์เลยก็ว่าได้เนาะหรือจะเป็นรถเก๋งนะคะ ก็เหมือนกันเลยสมมุติตัวอย่างนะคะ ค่างวดไททันคันนี้อยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 9,000 บาท ราคาขายเราขายอยู่ที่ 428,000 บาท ปีนี้ค่างวด 9,000 บาทเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ ก็ลูกค้าเนี่ยไปจ่ายอีกทีนึง ปีหน้ามกรา64 เราออกค่างวดให้ลูกค้าเนี่ยฟรีๆไปเลย ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะคุ้มมากๆเลย จองรถจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจมีรายได้ 18,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ถึงลูกค้ามีรายได้เพียง 15,000 บาท หรือ 12,000 บาท ก็เพียงแต่หาคนกู้ร่วมมาใครก็ได้นะคะ ที่เป็นคนในครอบครัวเรา สามีภรรยาพ่อแม่ลูกพี่น้องนะคะ มากู้ร่วมรวมรายได้ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้แล้วนะคะสำหรับที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเราอยู่ที่สาขารังสิตคลอง2ธัญญะจังหวัดปทุมธานีนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้นะคะ ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะคะ รถของเราการันตีเรื่องคุณภาพ การรับประกันก็สุดคุ้ม ใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางกับเจี๊ยบได้นะคะ ที่เบอร์ปักหมุดไว้ให้นี่เลย หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ ให้ปักหมุดส่ง location ให้ก็ได้นะคะ ก็ add ไลน์มาที่ @tee นะคะ181 เข้ามาเลยนะคะ หรือจะสอบถามทักทายพูดคุย ปรึกษาเรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เจี๊ยบยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลย คือวันนี้ยัง รถเข้าใหม่เนี่ยยังไม่มีตอนนี้ก็คือรอส่งมอบอย่างเดียวเลย ฉะนั้นวันนี้เจี๊ยบขอพูดโปรโมชั่นอย่างเดียวเลยเนาะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจอะค่ะ คือมีรายได้ 2 เท่าของค่างวด ถ้าค่างวดรถผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาท ลูกค้าก็มีรายได้ 18,000 บาท 14,000 บาท แล้วค่างวดในปีนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่าย เราจ่ายให้ถึงสิ้นปี ก็คือเราออกค่างวดให้ 72 งวดเนี่ย ลูกค้าก็จะเหลือแค่ 69 หรือ 68 งวด ขึ้นอยู่กับลูกค้าเนี่ยรีบเข้ามาจองมาจัดเร็วเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าก็จะได้ผ่อนค่างวดของลูกค้าเองเนี่ยน้อยลงเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยรถเรานะคะ สวยโปรโมชั่นดีนะคะ รีบเข้ามาเลย เดี๋ยวทางนู้นมีเสียงแรง สำหรับลูกค้าที่มองหาไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นทุกคันนะคะ เราให้ผ่อนนะคะ ฟรีไปเลยก็คือค่างวดปีนี้ลูกค้าไม่ต้องผ่อนเนาะ นี่รถเก๋งเข้าใหม่นะคะ เป็น Mazda 2 นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ ให้ดูนะคะนี่ใหม่สวยมากๆเลย ออปชั่นครบคันเลยนะคะ คันนี้สเกิร์ต สปอยเลอร์หลังนะคะ แต่งท่อหลังให้ด้วยให้ดูคันนี้นะคะมาใหม่ๆเลยสำหรับลูกค้าที่มองหาคันนี้อยู่นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาท ปีนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ 8,000 เดี๋ยวเราจ่ายให้นะคะ ส่งใบเสร็จ ส่งสลิปให้ลูกค้าทางไลน์กันเลยทีเดียวเนาะ ฉะนั้นมั่นใจเลยว่ามาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยได้โปรโมชั่นอย่างแน่นอนเนาะ การันตีในคลิปรีวิวนะคะ สามารถเข้าไปกดดูได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าที่เคยมาออกรถกับโชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้เป็นระบบ กุญแจ Immobilizer ด้วยนะคะโหออปชั่นของ Mazda เนี่ยของเขาเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะพวงมาลัยฟังก์ชันระบบเกียร์ออโต้เบาะหนังให้ด้วยนะคะภายในสีดำนะคะดูแล้วแบบสปอร์ตมากๆเลย มีกล้องถอยหลังให้นะคะแล้วก็มีจอแบบ display นะคะเวลาเราสตาร์ทเครื่อง แบบ ให้ดู ด้านหลังก็นั่งแบบสบายนะคะ สภาพนี่แบบเหมือนรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้ หรือจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวคันนี้ เป็นปี2010 13หรือ16 10คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้พิเศษให้ดูภายใน เขาจะแต่งแบบเบาะมาแล้วว่าเป็นสีแดง ตัดด้วยสีดำพวงมาลัยฟังก์ชัน รับเสียงเพิ่มเสียง ระบบเกียร์ออโต้ อะไรนะ <laughs> ก็คันนี้ โดยรวมแล้วสภาพนี่แบบว่า สวยมากแล้วพิเศษได้ล้อแม็กนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Mazda 2 อยู่เนาะก็แนะนำเลยปีนี้นะได้รถไปขับฟรีๆเลยค่างวดเนี่ยทางโชว์รูมเราผ่อนให้นะคะถึงธันวานี้ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็รีบๆเข้ามาเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะจองรถจากไฟแนนซ์ฟรีได้สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำฟรีอีก1เส้นด้วย เมื่อครั้งที่แล้วลูกค้าก็ยังจัดไม่ผ่านเลยนะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยได้ลุ้นแล้วก็ได้สร้อยทองคำไปอีกฟรีๆเลย1เส้นนะคะก็ดีใจกับลูกค้าด้วยเนาะ ก็สำหรับรถเก๋งนะคะทุกรุ่นเนี่ยจะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาทถ้าลูกค้ามีรายได้ 10,000 เนี่ยลูกค้าก็สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ จะเป็นในกลุ่มของ Eco Car ค่ะเป็นเครื่อง 1,200 cc นะคะจะอยู่จอดอยู่ด้านหลังก็เพิ่มเติมเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาทปีหน้านะเพราะว่าปีนี้ลูกค้าได้สิทธิ์ผ่อนค่างวดให้ฟรี ก็ลูกค้าเนี่ยขับไปเลยเรียกว่าขับฟรีนะคะถึงสิ้นปีเราจ่ายค่างวดให้ หรือว่าจะถัดขึ้นมาจะเป็น ซีดานก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 นะคะ 300,000 ขึ้นไปนะคะ ก็จะผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทขึ้นไปนะคะสำหรับ 4 ประตูซีดานเนาะก็ไม่ว่าจะเป็น City Vios นะคะ หรือว่าจะเป็นแจ๊ส เรียกว่าตอนนี้มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยสำหรับรถเก๋งอ่ะก็ตัวเลือกเยอะหน่อย แต่ว่าสำหรับกระบะเนี่ย เพราะว่ามีส่งมอบทุกวันก็ รถก็ทยอยเข้ามานะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะเหลือน้อยลงสำหรับลูกค้าที่สนใจก็อยากให้รีบเข้ามาดูกันก่อนเนาะ ก็วันนี้นะคะ อยากฝากโปรโมชั่นไว้นิดนึง อยากฝากโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นนี้สุดคุ้มสำหรับลูกค้าที่จะดูรถปีหน้านะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปดูแล้วนะคะ ปีหน้าให้ลูกค้ามาดูในเดือนนี้เลย เพราะว่าค่างวดเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าได้โปร ผ่อนค่างวดให้ฟรีถึงสิ้นปีนี้ถึงธันวานี้นะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่มองหารถในปีหน้า ก็รีบมาดูในเดือนนี้เลย เพราะว่าจะสุดคุ้มกับโปรโมชั่นนี้ จองรถจากไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะว่าต้องการรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนปีไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถสอบถามทักทายเข้ามาในคลิปกันได้นะคะ หรือจะโทรมาส่วนตัวก็ได้นะคะ เจี๊ยบยินดีให้คำปรึกษาเช็ครถ ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้อยากฝากอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องรถมือสองฟรีดาวให้เจี๊ยบด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีรถคันไหนเข้ามาใหม่ๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นนี้จะสิ้นสุด เดือนนี้นะคะ ก็อยากให้รีบเข้ามาเรียกว่ามันสุดคุ้มมากๆเลย การรับประกันเราก็มีให้นะคะ ฉะนั้นลูกค้าแบบมั่นใจได้เลย ว่ารถของเราเนี่ยเกรด A แน่นอนและที่สำคัญเนาะรถปีใหม่ๆ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ของเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2010 ขึ้นไปนะคะ ก็เป็นรถที่ดีมีคุณภาพจะฝากไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ